ชวนฟังเรื่องหลอนใน 2 นาทีกับ 10 ตำนานสยองในมหาลัย โดยมาม่าโจ๊กคัพและภาพยนตร์เทอม3 ตำนานสะพานขาว สะพานขาว ตำนานหลอนประจำมหาวิทยาลัยภาคอีสาน ที่โด่งดังในหมู่ผู้ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญ ซึ่งตำนานก็เล่าต่อๆกันมาหลายทอด หลากเรื่องราว เนื่องจากมีนักศึกษาหลายต่อหลายรายที่ได้เจอกับเรื่องเร้นลับของที่แห่งนี้ด้วยตนเอง จุดกำเนิดของตำนานเริ่มต้นจากในอดีต พื้นที่ตรงบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งที่อยู่ของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เนื่องจากเป็นพื้นที่ห่างไกลเต็มไปด้วยต้นไม้มากมาย เมื่อมีผู้เสียชีวิตจากการรบรากับตำรวจทหาร ก็จะขุดหลุมฝังศพไว้ในบริเวณนี้มีอยู่นับไม่ถ้วน เพราะไม่สามารถจะเผาได้ เนื่องจากจะเกิดควันและทำให้รู้แหล่งหลบซ่อนตัว ต่อมาได้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นในบริเวณนี้ก็มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มี โดยเรื่องหนึ่งที่ดังมาก เล่ากันว่า มีคู่หนุ่มสาวขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว ผ่านสะพานขาว แต่ไม่รู้ว่ามีใครเอาเส้นลวดขึงไว้อยู่ช่วงกลางสะพาน ในขณะที่ฝ่ายชายบิดมอเตอร์ไซค์ผ่านไป จนขับไปถึงปั๊มน้ำมัน ก็พบว่าฝ่ายหญิงที่นั่งซ้อนท้ายมานั้น ไม่มีศีรษะเสียแล้ว เพราะโดนลวดสลิงบาดคอขาดไปตั้งแต่บนสะพาน ในขณะที่ฝ่ายชายก้มบิดมอเตอร์ไซค์จึงรอดพ้นจากเส้นลวดมรณะนั้น บางเสียงก็เล่าว่าเคยมีชายขับรถเข้าไปในมหาวิทยาลัยประมาณช่วงเที่ยงคืน พอใกล้ถึงสะพานขาว วิทยุที่ฟังอยู่ก็ดับลงไปเฉยๆ เขาเปิดเปิดปิดปิดอยู่สักพักหนึ่ง ก็มีเสียงเพลงธรณีกรรแสง ดังออกมาจากลำโพงรถ เขาจึงตัดสินใจปิดวิทยุในทันที เมื่อขับต่อไปเรื่อยๆ เขามองเห็นเงาคนสองคนอยู่ด้านหน้า แล้วจู่ๆเพลงธรณีกรรแสงก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง พอรถขับมาถึงจุดที่สองคนนั้นอยู่ เครื่องยนต์ก็ดับลง แต่เสียงเพลงยังคงโหยหวนอย่างต่อเนื่อง เวลานี้เองที่เขาได้เห็นเต็มตาว่าผู้ชายคนนั้นไม่มีแขน ส่วนผู้หญิงกำลังหิ้วหัวตัวเองอยู่ และทั้งคู่หันมายิ้มให้เขา เสียงเล่าลือจากการสร้างสะพานตัดผ่านบริเวณหลุมศพของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ทำให้มีการเชิญซินแสและอาจารย์หลายคนมาทำพิธี ด้วยว่าวิญญาณที่ตายโหงอยู่แถวนั้น ยังคงต้องการคนที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทน และออกมาพบกับผู้คนอยู่เป็นประจำ เป็นตำนานเล่าขานสืบมา และสุดท้ายว่ากันว่าถ้ากลั้นหายใจระหว่างนั่งรถข้ามสะพานขาวไปจนสุดได้ โดยที่ไม่ผ่อนลมหายใจ จะสามารถอธิษฐานขอพรอะไรก็ได้หนึ่งข้อ